สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เจมส์สายชิวนะครับ วันนี้อยู่ที่โคราชครับโคราชบ้านเองครับ เอา1 ปี เจอกัน1 ครั้ง พบกันอีกแล้วครับรถไถฟอร์ดในตำนานครับ โอ้ อายุอานามนี่โอ้โห บางคันนี่50 ปีได้นะ นี่ คันนี้ก็มี50 ปีได้นะคันนี้ เอานาก็แปลงเล็กหน่อยพี่น้อง ถอยเอาครับถอยก่อนน่าจะติดต้น ตัวนี้เดี๋ยวตัวนี้แล้วก็จะวนเลย ใช้ผาน7 TT ครับ ใบดันนี่ซื้อมาใหม่ครับ 50,000 นะ เฉพาะใบดันเนี่ย แพงนะครับ เป็นเหล็กนะไม่ใช่เป็นสแตนเลส โอ้ ช่วงนี้งดเผาฟางครับมัน ก็จะเข้าอยู่ประมาณนี้แหละครับ งดเผา ฟางก็จะขึ้น อย่างนั้นอ่ะ มันเผาไม่ได้ ห้ามเลยครับ ก็ดินแข็งต้องปรับหางลงก็จะได้ประมาณนี้นะครับ จะยกไม่สูงเนาะ ฐาน7โอ้เข้าดีนะ เจอถ้าไม่มีฟางนะโอ้โหเข้าโอ้โหลึกเลย ท่อนี่ทำอยู่แถวแถวช่างแถวแถวบ้านนี่แหละครับ ปลายอาจจะโค้งแบบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ว่าเสียงนี่นิ่มครับเสียงนิ่ม นี่ครับ ก็โซนนี้ก็ ไม่มีนาปังครับ บางพื้นที่ก็อาจจะทำนาปังได้ โซนนี้ก็ปีละ1 ครั้งครับ นี่ติดต้นไม้นี่แหละปัญหาเลยครับพี่น้องเอ้ย ผมก็ลองไปประมาณสองรอบครับ ลองดู ลองไถดูครับ เนี่ยเข้าดีนะ ดินสวยๆเลยครับ เจอต้นไม้นี่โอ้โหปวดหัวเหมือนกันนะ โอ้ คนไม่เคยไถเนี่ยก็ไปไม่เป็นนะครับเนี่ย ดึงอีกรอบครับ โอ้แกตั้งฐานได้ดีครับ เข้าดี เอาอีกรอบ ช่วงนี้ไม่ได้ไปไหนเลยครับ ก็ ช่วงนี้อาจจะลงคลิปน้อยหน่อยนะครับ ปีนี้ก็น่าจะลง ไม่เยอะครับคลิปโซนอีสานเนี่ย คลิปรถโซนอีสานนะเพราะว่าติดงานครับไม่ค่อยได้มาถ่ายทำ มีสติกเกอร์เจมส์สายชิวอยู่หน้ารถ พอดีเลยครับ นี่ครับ ไม่ต้องเหยียบเบรกนะครับหางมันดึงไปอยู่แล้ว สติกเกอร์ 666,600 ครับ โอ้เป็นไงครับเข้าดีไหม นี่โอ้แกอ่านเกมขาดเลย ไปแล้วครับ ก็จะเปิดข้างก่อนนะครับ เปิดข้างแล้วเก็บมุมครับเก็บมุมทั้ง4มุม แล้วก็ถอยเอาถอยดึงเอาเลยครับเนี่ย กลับรถยากครับนาค่อนข้างแปลงเล็ก พวงมาลัยครับเบามากเลยนะ ผมขึ้นไปขับเมื่อกี้นะครับ ไป ให้ดูครับนี่ ผมลองดูครับ ดึงมุม ไถไปสองรอบครับนี่ ครับดินก็ประมาณนี้ครับเนี่ย สวย แจ๋วเลยบรรยากาศ ท้องไร่ท้องนาครับ โซนโคราช ปกติก็จะมาสองคันครับ มีสองคันคู่กัน วันนี้มาคันเดียวครับ เอามาเก็บฝั่งนี้แล้วครับ ไม่เข้าก็ต้องซ้ำครับ เดี๋ยวให้ดูอีกสักรอบครับ เดี๋ยวผมต้องเดินทางกลับ ไป ทำงานแล้วครับ วันนี้กลับมาเที่ยวสงกรานต์ที่บ้านครับ ใครชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube เจมส์สายชิวไปด้วยนะครับ วันนี้ก็เอาใจสายฟอร์ดครับ ฝากไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ